สิบ
นี
สิบกว่ากิ่โลและสิบกว่ากิโลบนไหล่เขานะต้องเข้าใจนะ
หมอกกำลังขึ้นแล้ว
อ๋อเขาไปได้เราก็ไปได้เออคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
ถือว่าขึ้นช้า ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขึ้น ข้างหลังเป็นหมอกหมดเลยนะ ข้างหลังนี่คือแบบ
เฮ้ย
ทะเลหมอกหมดเลย ข้างล่างเป็น
เอาเหล็กไปตั้งจอดร้านเลยแล้วจะจอดตรงไหนไงก็ตาม
เอ่อ ไร่ ไร่กะหล่ำปี นี่หมอกปกคลุมตรงนู้นเอ่อ
รู้เรื่องอ่ะ
ตรงนู้น นู่น ภูดูดาว บรรยากาศโดยรอบ
เรื่องจอดเอาตามสบาย
ถือว่าหมอกขึ้นไม่เยอะ
เพราะตรงนั้นมันจอดได้สามคัน พี่พี่โนดไม่จอดพี่โนดไม่จอดผมไม่ไปเหลือพี่อ้นคนเดียวกับไอ้ตีแค่นั้นเอง
แต่ตรงนี้ นี่
เออ เอาไงผมไม่ต้องลาเรียบร้อยนะรู้เรื่องนะ
โอ้ยหมอกกำลังขึ้นฟิน
ลงกันเลย
กับ
ด่าไงเขาก็ทีบหัวเราออกไม่ได้หรอก
กับพระอาทิตย์ ยามเช้า ดู
เออโทรลาก็โดนด่าบอกเราบ่ายสอง
นี่ จะเห็นเลยว่า แสงพระอาทิตย์
โอเค
ตัดกันเลยเป็นทะเลหมอกเลย ฟินมาก สวย อยู่ใน ระดับ โอเคอะ
โอเคเก็บของรถ
โอเค สวัสดียามเช้า ยามเจ็ดโมงที่ภูทับเบิก
รู้เลยนะ